สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่พัทยา จังหวัดชลบุรีนะครับโรงแรมคาเมลอตนะครับ ห้องเบลเลอร์เลย เออ เจ้าของโรงแรมนี่นี่เขาเป็น เอฟ ซี ผมด้วยนะครับเขาก็เลยฝากบอกมาว่า ใครที่จะมาพักที่นี่เนี่ย เขาลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่มาพักแล้วบอกว่าเป็น เอฟ ซี หม่อมถนัดแดก มาพักได้เลยนะครับขอบคุณพี่เคด้วยนะครับเนี่ยดู ห้องเราเสริมสามเตียงนะครับเมื่อคืนเรานอนด้วยกัน ผู้ชายสามคน อ่าห้องเบลอ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับโรงแรมเขาก็ราคาพันกว่าบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ไม่แพงอ่ะเราไปคิดดูกันเอาเอง
โอ้โห
ทำอะไรฮะ
ห้องน้ำโอโถงใหญ่โต
ไม่เดี๋ยวก่อนนี่เครื่องประทินผิวเหรอ
ใช่ครับ
นี่เป็นตุ๊ดป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็น
อ๋อเป็นผู้ชายเรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
<laughs> ดีนะใส่
เกงในก็ไม่มีเออ
ดี
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะไปแดกอะไรกันต่อนะครับ จากตัวเมืองพัทยานะครับมุ่งหน้ามาทาง อำเภอสัตหีบนะครับก็ข้างทางเลยนะครับ ปากทางเข้าวัดญาณสังวรนะครับชื่อร้านแกงป่าจันทบูรณ์นะครับ นี่เขาเป็นข้าวราดแกงแล้วก็มีอาหารป่า ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามีอะไรน่าแดกบ้างนะครับร้านนี้ อะไร อะไร
ห้องน้ำข้างนอก
อ๋อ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  อ๋อคันตูด อ่าปวดฉี่ <laughs> นู่นห้องน้ำอยู่นู่น <laughs> นี่เป็นอะไรครับเนี่ย
เก้งกวางค่ะ
เก้งกับกวาง ผสมกันเหรอ
อันบนเก้งอันล่างกวาง
นี่คือเก้ง
ใช่ค่ะ
อันนู้นคือกวาง
ใช่ค่ะ
อ๋อได้อยู่ในถาดเดียวกันได้อ๋อโอเค
ใช่
นี่ปลาดุกนี่มาสายนะครับจะหมดแล้ว
ป่า
นี่หมูป่า
แล้วก็ไก่บ้าน
ไก่บ้านผัด
ผัดกะวานค่ะ
วานได้เลยฮะ
หมูต้มใบชะมวง
อ๋อผมเอา หมูป่า
เอาข้าวเปล่าถ้วยได้ไหม
ข้าวเปล่าจานหนึ่ง
เก้งกวางนี่ราคาราคาเท่ากันปะ
เท่ากันค่ะ
มาสายก็จะหมดแล้วเนี่ย แล้วจริงๆเขามีทีเด็ดคือไก่อะไรนะไก่อะไรนะ ต้อง
ไก่ต้มกะวานแต่วันนี้หมด
วันนี้หมดหมดแดก อันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้วยเท่าไหร่
เอ่ออันนี้ถ้าเกิดใส่ถ้วยห้าสิบ
เป็นกับข้าว อ่าเอา
ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่ถุงหกสิบ
อ่า
ราดข้าวสี่สิบ
อ่าเอาเอาใส่ถ้วยผสมกัน นะหมูป่าด้วยใช่ไหม
หมูป่าค่ะ
หมูป่าด้วย
ผสม
ไม่ไม่ไม่คนละถ้วย
เก้งกวางถ้วยเดียว
อ่าเก้งกวางถ้วยเดียว นี่ต้มอะไรนะครับ
ก็ตัดหมูไปเธอน้ำใสค่ะ
อ๋อ เอาเอาด้วยเอาด้วย อาหารก็มีแค่นี้ใช่ไหมในใน
ผักนี้ก็มี
ในตู้ มีสั่งเป็นตามสั่งไหมครับ ไม่มี
ตามสั่งไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี นี่แกงอะไรเอ่ย ไม่มีปลาดุก เอาปลาดุกดีกว่าปลาดุกไหม
ปลาดุกสามรสค่ะ
เอาครับ เนี่ย หมูหวานด้วย
เดี๋ยวหวานไก่ค่ะ
อ่ะจะหมดแล้วมาสายอดแดก เอาเข้าไปกินข้างในดีกว่า นี่กินอะไร
ขนมจีนน้ำยาปู
น้ำยาปู
ค่ะ
เดี๋ยว ลองอันนี้ก่อนดีกว่า เสียดายต้มไก่เขาหมด
ต้มไก่
อืม ต้มไก่ใบกะวาน มันจะออก อะไรรสรสชาติมันจะ วันนี้ ได้ยินอะไรไม่ค่อยชัดเลยหูอื้อเล่นน้ำเมื่อคืน ที่โรงแรมคาเมลอต เออ อันนี้เป็นปลาดุก สามรส แบบน้ำก้าวนะ กรอบอยู่
ดูเนื้อปู
อืม เนื้อปูเยอะเว้ย อืม น้ำเลย อืมนี่อร่อย เนี่ยอร่อย
อร่อยอะ
อร่อยเลย ก็อร่อย
อร่อยปะ
อร่อย อันนี้เป็นเนื้อเก้งเนื้อกวางกินไหม
กินหมดแหละ
เฮ้ย มันจะชนกัน เก้งกวาง เก้งกวางนะคะ รู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
ลองกินอาหารป่าเขาดู โอ้ท่าเลย โอเค ได้ ก็ตับ
สองจานแรกใช่ไหม สองจานแรกแปด
ไม่ค่อยชอบ <laughs> หมาปู
แปด เป็นร้อย
หมูป่า
ร้อยสาม ค่าข้าวสองจานแรกใช่ไหมคะ ค่ะจานละสี่สิบ
เรา
ใช่ค่ะจานเดียวสองจานสี่สิบ
จะลองหมูป่าดูนะครับ
อันนี้ค่าข้าวจาน เป็นร้อยยี่ ขนมจีนเปล่า สิบบาท เป็นร้อยสาม เป็นร้อย
ต้มใบชะมวง
เป็นร้อยแปดแล้วก็หมู
ขนมจีนน้ำยาปูจะหวานหวานหน่อย
อืม
สองร้อยหกสิบบาท
แต่ชอบอันนี้ที่สุด
กระดูกเหรอ
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
ระวังก้างอ่ะมันซีกมันใหญ่ ก้างมันจะแข็ง
ต่างจากร้านป้าเมื่อวานไหม รสชาติ
คนละเรื่องมันคนละแบบ
คนละเรื่องคนละแบบเหรอ
อืม ร้านเมื่อวานเขาเป็น
อ๋ออันนั้นมันผัดพริกแกง
เป็นพื้นอืม ไม่อร่อย มันก็โอเคจะอิสระ อันนี้เขาเป็นแนวข้าวแกง
อืม
แต่ก็มีอาหารป่าก็มี ขอน้ำหน่อยน้ำ น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งเปล่า ไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่ยัง เท่าไหร่ แต่นี่เลยอร่อยสุดเลยวันนี้ อันนี้เลย
ปลาดุกอะไรนะ
กระดูกอุ้ย ตาที่ตกใจเหรอ มุกสมอเขาอะ
เออมุกตะมอง
มุกสมอห้าสิบ กลับกรุงเทพแล้ว กลับกรุงเทพยัง
กลับแล้ว
จะกลับยังกลับแล้ว
แต่พรุ่งนี้พี่มาใหม่
ใช่เมื่อคืนนอนสบายไหม
นะ
นอนสบายไหม
สบาย
อืม ขอบคุณเจ้าของโรงแรมยังอ่ะ
ขอบคุณพี่เทนะคะที่
เจ้าของโรงแรมอะไรจำชื่อได้ไหม
คาเมลอตอ่า
เออ
คาเมลอตที่พัทยาใช่ไหมถ้าบอกว่าเป็น เอฟ ซี หม่อมถนัดแดกก็คือลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตลอดเลยใช่ไหมตลอดเลย
ตลอดเลย
ตลอดเลย
จนกว่าสร้างโรงแรมใหม่
เออจนกว่าจะสร้างโรงแรมใหม่ชื่อใหม่ ก็คือถ้ามาถึงถ้ามาพัทยาก็ให้นึกถึงคาเมลอตเลย
อืม
ใช่ห้องพักก็สะอาดเนอะกว้างขวาง
เตะตะกร้อได้ด้วย
เตะตะกร้อได้เลยอ่ะ
ผมเอาเอาโดรนไปบินด้วยในห้องอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
จริง <laughs> ไม่เอา ไปละ บ๊ายบาย มีความสุขกับการแดกนะครับเรื่องแดกไว้ใจหม่อม
แล้วเรื่องอื่นนะ
อยากไว้ใจปะล่ะ
<laughs> น้อย
อุ้ย <laughs> บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>
มา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก